ลูกครูค่ะ แข็งแรงแบบว่า ทุกคนคิดดูนะจากค่าเลือดอะ จากค่าเลือดเนาะเขาเรียกว่าอะไรอะ จากค่าเลือดที่มีความเข้มข้นที่เขาเรียกว่าความเข้มข้นของเลือดถ้าโดยปกติแล้วมันต้อง12ถึง 16.2 ถูกต้องไหมคะ ถ้าปกติของคนต้องอยู่ที่12ถึง 16.2 ถ้าต่ำกว่านั้นถือว่าเลือดผิดปกติ ทุกคนลูกครัวเคยแป๊กอย่างน่ากลัวแป๊กแบบเลขตัวเดียว นะคะ เก่งใจจังเลยโทรศัพท์มาบ่อยมากเลยนะคะแป๊กแบบเลขตัวเดียวแต่ทุกวันนี้ทุกคน ทุกวันนี้ลูกครัวค่ะ ดูนะคะค่าเลือดอะค่ะ แทบจะมาอยู่ในเกณฑ์ปกติกรี๊ดไหมคะเราต้องเรียกว่าแทบนะคะเพราะมันยังอยู่ในเกณฑ์ที่จะเข้า12แต่นั่นคือข่าวดีที่สุดของความเป็นแม่แต่เขาไม่เคยหาหมอไม่เคยกินยาอีกเลยนะคะเป็นเวลา 7-8 ปีมานี้ไม่หาหมอไม่กินยากรี๊ดหนักมากพี่แหม่มกรี๊ดหนักมากค่ะเลขาพี่แหม่มนะคะคนเป็นแม่อย่างครูปอดตับไตลำไส้อะไรก็ตามปกติทุกอย่างพาไปเอ็กซเรย์หัวใจเพราะเมื่อก่อน ตอนที่เขาเป็นนะคะหัวใจเขาจะเต้นไม่ค่อยปกติเท่าไหร่เพราะว่ามันเกิดเนื่องมาจากการที่เขาเป็นทาลัสซีเมียแล้วเขาเหนื่อยง่ายมันเกิดจากอาการภาวะเลือดที่ทำให้ตัวเขาเหนื่อยง่ายมันจึงทำให้จังหวะการเต้นของหัวใจเขาไม่ปกติ ทุกคนคะ 7-8 ปีมานี้ทำไมอีฉันทำประกันทั้งที่หยุดทำไปช่วงหนึ่งช่วงที่ไม่มีตังค์เลย ถามเพื่อนครูได้เลยนะคะเดี๋ยวเพื่อนครูจะไปงานปาร์ตี้ด้วยถามเขาได้เลยเขาดูแลบ้านครูมาโดยตลอดดูแลตั้งแต่สมัยแม่ครูอะค่ะยันแม่ครูตายด้วยโรคหัวใจเขาดูแลเรื่องประกันบ้านครูมาเป็นเวลาแบบดูแลแบบ VIP ทุกวันนี้ครูเป็น VVIP นะคะทุกวันนี้ครูเป็นแบบ VVIP ส่งปีละล้านนะคะ ต่อคนต่อเล่มปีละล้าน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 ส่งไป8ปีคุ้มครองไปอีก8ปีผลมีอนุนี้นั้นนั้นนั้นประมาณนี้ ทุกวันนี้ค่ะทุกคนเขาดูเขาแบบโคตรดีใจแล้วเขาเป็นคนถือมาให้ครูเองเมื่อวานนี้เขาเป็นคนถือเล่มนี้มาให้ครูเองเมื่อวานนี้เขาดีใจหนักมากน้องโฟมอยู่ในค่าปกติอย่างน่าเหลือเชื่อ ทุกคนคะคุ้มไหม ถ้ามันจะเป็นไตลูกครูเป็นก่อนคุณเพราะลูกครูกินมากกว่าพวกคุณ นะคะทำไมไม่เป็นเพราะครูบอกแล้วไงว่าสมุนไพรของเรามันย่อยสลายเหมือนผักเหมือนผลไม้แล้วไม่มีพิษเพราะเราไม่ได้ปลูกแบบใช้เคมีเราปลูกแบบเกษตรอินทรีย์เข้าใจไหมคะ เพราะฉะนั้นค่ะทุกคนผลตรวจเมื่อวานเพื่อนครูถึงดีใจเบอร์ล้านเลยนะคะเพื่อนครูดีใจเบอร์ล้านเลยถือมาให้เองเลยนัดเจอกันเมื่อวานนี้ที่แบ็คแคนยอนนะคะเพื่อนครูถือมาให้เลย สุดยอดมากพรสุดยอดมากเพราะเขาตามติดชีวิตบ้านครูอยู่แล้วแม่ครูเสียชีวิตจากการเป็นโรคหัวใจผ่าตัดรอบแรกรอดไม่ตายแม่ครูเปลี่ยนลิ้นนะคะเป็นอวัยวะของเทียมของสัตว์นะคะแล้วแม่ครูเสียชีวิตจากการผ่ารอบสอง แต่ครูไม่ได้ผ่าค่ะรอบสองเห็นไหมตามแม่มาติดๆรอบสองครูไม่ได้ผ่าเพราะผ่าไม่ได้หมอไม่ให้ผ่าเพราะมันอยู่บริเวณจุดสำคัญนะคะสุดยอดค่ะ VVIP ใช่ค่ะนะคะเสร็จแล้วค่ะทุกคน ลองคิดภาพนะคะ เด็กคนนึงอ่ะ กินสมุนไพรมานานกว่าคุณ 7-8 ปีจากการต้มเป็นหม้อด้วยยังไม่มีกรรมวิธีการใส่ซองชงชงชงกินปุ๊บมีนอนหลับสบายชงง่ายดื่มง่ายกินได้ตลอดเวอยากกินตอนเช้ากลางวันเย็นอยากกินก่อนอาหารหลังอาหารคุณแบบ โอ้แบบสบายมากแต่สมัยตอนต้มมันไม่ได้ดิทุกคนตอนสมัยตอนต้มหม้อนะมันยากมาก มันยากกว่าทุกวันนี้เพราะฉะนั้นนี่เป็นหนึ่งหลักฐานค่ะทุกคนที่ครูอยากจะบอกว่า มันคุ้ม ที่ครูผลิตสินค้าจากความคิดมันสมองของตัวเองแล้วไม่แปลกหรอกค่ะว่าทำไมวันนี้ครูถึงโด่งดังได้ออกรายการทีวีตั้ง5ช่อง ทุกคนดูนะอายุน้อยร้อยล้าน ก็ออกไปแล้วรายการชีวิตดีดีก็ออกไปแล้วคนล้านวิวก็ออกไปแล้ว ช่อง5วาไรตี้ก็ออกไปแล้วสบายสไตล์มยุราก็ออกไปแล้ว5รายการทีวีค่ะทุกคน ถ้าเราไม่เจ๋งจริงเนี่ยมีรายการติดต่อมาอีก ครูกำลังไลฟ์อยู่โทรมากลางไลฟ์เลยค่ะรายการผู้หญิงจุดๆๆทุกคนเตรียมพบกับครูได้เลยเพราะฉะนั้นทุกคนถ้าไม่ดีจริงเขาไม่ติดต่อมาให้เสียรายการเขาถ้าเราไม่เจ๋งจริงนะคะ